สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะสวัสดีคุณผู้ฟังชาว EFM 94 ของเรานะคะมาถึงก็ <coughs> เรียกได้ว่าในขณะที่เราเปิดเพลงกันนะคะก็จะมีคนเช็คอุ้ยวันนี้เปิดนิทานความรักเป็นเพลงแรกเลยแน่นอนนะคะเลดี้ปรางมาขึ้นอันดับต้นๆของเรามันต้องมาเปิดเป็นเพลงแรกก่อนเล่านิทานกันก่อนนะคะเด็กๆบ่ายสามฟังนิทานไปเผื่อจะคอยหลับเมื่อ <laughs> มันไม่ใช่มันต้องเป็นเวลาที่ทำงานแต่บางคนบอกว่าวันนี้เนี่ยทำงานด้วยความตื่นตัวค่ะถามว่าตื่นตัวเรื่องอะไร88มีผลไหมตะกวง
<chuckles> ผมไม่โดน
88คุณไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนครับ
88อ้อมโดนไหมยังไม่โดนเพราะว่าสั่งตอน77 บางอย่างของเพิ่งได้แล้วบางอย่างก็ไม่ได้สั่งตอน77ไงสั่งเลทมา
อือฮึ
มันก็เลยของมันเพิ่งทยอยมานึกออกไหมพอของมันเพิ่งทยอยมามันก็เลยยังไม่ทันได้สั่งเพราะว่าของเก่ายังไม่รู้ว่าใช้ได้แค่ไหน
ใช่ๆ ถูก
เนี่ยแหละผลของการสั่งไปเรื่อยๆวงการมีพวกเนี้ย เข้าแล้วออกยาก
พยายามจะสั่งแค่เดือนละครั้งไหม
พยายามจะสั่งเดือนละครั้งแต่ครั้งหนึ่งกี่กล่อง
อือฮึ ไม่เยอะไม่เยอะ2 กล่องอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่อืม
มีจำนวนจำกัด เปลืองโลกด้วยเนาะ
เปลืองใช่
นี่ก็ไม่ก็พยายามไม่สั่งอะไรให้เยอะเพราะว่าอยากไปเดินดูพิจารณาเพื่อจะดูจริงอยู่ยุคสมัยวันเนี้ย
ครับ อาๆใช่
มันเป็นยุคที่เราสามารถเลือกซื้ออะไรจากออนไลน์ได้แต่หลายครั้งเราก็ไม่ได้เจอออนไลน์ที่ถูกต้องและถูกใจและถูกควรซะทีเดียวเพราะมันเห็นด้วยตา
ใช่ครับ
มันคุณผู้ฟังบอกอ่ะแล้วใครจะเห็นด้วยหูก็จริงแต่หมายถึงว่าถ้าเราไปหยิบจับร้านเราที่เราไปเนี่ย
เออ
มันจะรู้ว่าเอ้ยเนื้อมันเป็นอย่างนี้
ใช่ๆ
อ่ะสมมติเราซื้อขวดแก้ว
อืม
เราไม่มีทางรู้หรอกว่าเนื้อมันอะ
ใช่ๆอาถูกครับ
บางหนาแค่ไหน ในรูปแบบมันสวยแต่พองานละเอียดจริงๆมองด้วยตาบางทีมันไม่ได้ไงแต่
อืม
เวลาที่ได้ของที่ได้มันก็ผิดกัน
อืม
ถูกป่ะ
ถูกครับ
บางทีมันก็ประหยัดเวลาและบางเรื่องมันไม่ต้องเดินทางใช่ไหม <coughs> มันก็อยู่ที่ว่าเราเลือกซื้ออะไรก็หลายๆครั้งมันก็ซื้อที่ความสะดวก
ใช่
ถูกป่ะ
จริงจริง
มันก็ซื้อแก้ขัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมันมีโปรดีอันเนี้ยเราซื้อที่โปร
ใช่ ถูกเลย
มันก็คือเป็นวิธีบริหารจัดการเงินนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้น88วันนี้ใครจะโดนอะไรก็ค่อยๆคิดใช้สติทบทวนแน่นอนมันมีรถเข็น
ใช่ครับ อืม
แล้วมันมีให้กดซื้อเลย
ใช่
บางอย่างเรากองไว้ในรถเข็นก่อนแล้วให้มันคำนวณเงินมารวดเดียวว่าตอนนี้ถ้าเรากดไอ้ใดๆเหล่านี้เราจะใช้เงินที่เท่าไหร่ถูกไหมและเจอส่วนลดแบบนี้และเบ็ดเสร็จที่เท่าไหร่และถ้าเรายังไม่รีบกดข้อดีของมันอีกทีหนึ่งเราจะถามตัวเองว่ามันใช่
ใช่ๆ อืม เออ
ที่เราอยากได้ <coughs> จริงหรือเปล่า
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่ทันทีนะมันอาจจะอีกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรอกันไปก่อนนะคะหลังจากที่เราพูดนี่นิทานความรักเพลงเดียวอ่ะ นี่เราลากยาว
ไปเรื่อง 88เสียแล้ว
ทำไมเราไปเรื่อง88ได้เอาแต่วันนี้จริงๆคุณผู้ฟังวันนี้การเมืองไม่ค่อยมีอะไรนะ
อืม ก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆใช่ครับ
ยังคงเท่าเดิมอยู่ พอการเมืองมันเท่าเดิมอ่ะบางคนตอนนี้เริ่มคุยเรื่องอื่นไม่เป็นแล้วนะ นึกออกปะเพราะว่าที่ผ่านมาวิจารณ์แต่การเมือง
ใช่ ครับ
คุยแต่วิจารณ์ตัวบุคคลวิจารณ์นู่นนี่นั่น
อือฮึ
จนอธิบายคุยเรื่องอื่นยากแล้ว
ใช่
วันนี้เราเนกอะปะจะคุยเรื่องอะไรเดียเนกอะปะคุณผู้ฟังบางทีเราไม่คุยเรื่องอื่นแล้วไง
ถูก ใช่
เราควรจะคุยกันเรื่องสัพเพเหระบ้างไหม
ถูกถูก
ว่าเวลาเราไปเจอเพื่อนเราคุยอะไรกัน
อืม
เราไม่ได้เจอเพื่อนนานเราควรจะทักกันที่ตรงไหน
อืม
นี่ก็ไปเจอเพื่อนมา
ครับ
เพื่อนมีเซอร์ไพรส์นัดกัน4 คนเซอร์ไพรส์มา7ถามว่าเซอร์ไพรส์อะไรก่อน
ผมว่าอย่างนี้ดีนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ปกติผมถ้าผมสมมตินัดสี่เซอร์ไพรส์ก็คือมาสอง
อ๋อของอ้อมเซอร์ไพรส์อ่ะคือนัดกัน4
อืม
แล้วมา7
อ่า
เซอร์ไพรส์ของเขาคือไม่บอกและสิ่งที่คนกลัวคือ
อ่า
กลัวที่นี่ไม่ไป
อ๋อ
<laughs> ตัวดีเลยไม่เป็นพวกไม่ค่อยเจอคนเยอะแต่พอได้เจอก็จะรู้สึกดี
อืม คล้ายกันครับ อืม ครับ
ถูกไหมพอได้เจอเราก็จะรู้สึกดีแต่บางครั้งอะไรที่ทำให้บางคนไม่อยากออกไปเจอคน
อืม
ก็มีเพราะว่าหนึ่งปฏิสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
เมื่อเราอยู่ในชินกับคนกลุ่มหนึ่งเราอาจจะไม่ชินกับคนอีกกลุ่มหนึ่งถูกไหมมันก็มีเรื่องของการปฏิสัมพันธ์และความกังวลหรือบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยภาพจำสุดท้ายที่เขามีต่อเราหรือเรามีต่อเขาเป็นแบบนี้
อืม ครับ
มันอาจจะทำให้การไปมันมีอคติก็ได้อันนี้พูดแบบทั่วๆไปนะมันมีได้หลากหลายมุมนะมันก็มีวิธีคิดที่หลากหลายแต่การได้ออกไปพบปะเจอคนอ้อมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เปิดหูเปิดตานะ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ต้องเจอมากค่ะคุณผู้ฟังถ้าเราเป็น introvert เจอมากเราก็เครียด
ใช่
แต่ไม่เจอเลยเราก็อาจจะไม่ได้มีวิธีปฏิสัมพันธ์ที่ฝึก
ถูกถูก
เพิ่มเติม
ใช่
เพราะฉะนั้นเจอเท่าที่เราไหวและเรามีเส้นของเราเอาไว้บางๆไม่ต้องหนามากหนามากเพื่อนก็อึดอัด
อืม ใช่
แต่ไม่มีเลยตัวเองก็แย่
ใช่
มีบางๆขีดเอาไว้ให้พอดีและการที่ไปพบเจอโลกข้างนอกมันก็ช่วยนะ
ใช่ครับ
ฝึกทักษะในหลายๆเรื่องค่ะคุณผู้ฟังนะคะเดี๋ยวอ้อมทวนเพลงให้นิดนึงก็แล้วกันนะคะนิทานความรักทุกคนเคยร้องไห้พี่ป้าง40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบรรยากาศอายแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดของ Instinct กับคู่ควรค่ะ
EFM Shock News.
เฉลยแล้วทำไมรจนาถึงเลือกเงาะ เพราะทุเรียนแพง
EFM Shock News.